ทีนี้ไปที่จังหวัดตรังนะครับ ช่างถ่ายภาพเก่าแก่ชาวจังหวัดตรัง ก็ซาบซึ้งและรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครั้งเสด็จเยือนจังหวัดตรังครับ นายธีระหรือโกแก่จริงจิตอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ เจ้าของร้านเสรีอาร์ตในเขตเทศบาลนครตรัง ร้านถ่ายภาพที่เป็นร้านเก่าแก่ชื่อดังที่คนจังหวัดตรังรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ โดยทุกวันนี้นายธีระก็ยังคงยึดอาชีพช่างภาพ ถ่ายรูปตามงานต่างๆจนถึงปัจจุบันนะครับ กระทั่งได้นำภาพถ่ายของตนเองและก็พ่อ คุณพ่อชื่อนายเสรีจริงจิตนะครับ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว มาย้อนรำลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยการเปิดภาพประวัติศาสตร์ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เคยเสด็จประพาสที่จังหวัดตรัง และเปิดภาพถ่ายฝีมือพ่อที่ได้บันทึกภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า คู่กับพระราชินี เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ซึ่งสถานที่ประทับดังกล่าวปัจจุบันก็คือศาลจังหวัดตรัง พร้อมกับฝีมือตัวเองที่บันทึกภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยครับ
นี่นะครับคุณลุงเอามาโชว์เลยนะครับทั้งนี้ยังมีบัตรประจำตัวของคุณพ่อนะครับแล้วก็รูปถ่ายหน้าบัตรที่เคยได้รับอนุญาตให้เข้าในเขตพระราชฐานชั้นนอกเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง เพื่อร่วมรับประทานอาหารค่ำที่ศาลากลางจังหวัดตรังซึ่งบัตรเนี่ยยังคงอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยชำรุดแม้แต่น้อยและตนเองก็ยังแสดงภาพที่เคยถวายให้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งเสด็จมาเยือนในครั้งนั้นนะครับคาดว่าภาพเนี่ยยังคงเก็บไว้อยู่ที่พระราชวังนับว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีและก็ภาคภูมิใจที่ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืมที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยได้เคยรับเสด็จบันทึกภาพพระองค์ท่านนะครับและในวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันครบรอบวันสวรรคตที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตนเองและครอบครัวก็ยังมานั่งดูภาพแล้วก็ย้อนเปิดดูภาพทุกครั้งเนี่ยก็ยังคงซาบซึ้งแล้วก็คิดถึงรำลึกถึงอยู่เสมอพร้อมยังเก็บรักษาภาพถ่ายที่มีรูปพระองค์ท่านนะครับทุกภาพในสภาพที่สมบูรณ์และบอกว่าจะเก็บรักษาไว้อย่างนี้ตลอดไปครับ